สรุปภาพรวมมือใหม่หัดขอวีซ่าควรต้องรู้อะไรบ้างวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าเยี่ยมเยียนวีซ่าธุรกิจ ในวิดีโอนี้เป็นการสรุปโอเวอร์วิวตั้งแต่ยังไม่รู้อะไรเลย จนกระทั่งไปยื่นวีซ่าโดยที่รายละเอียดลึกๆเพื่อนๆสามารถดูตามหน้าจอเว็บไซต์ gonoguide.com/visa เพราะว่าในแต่ละหัวข้อเนี่ยก็คือวันนี้มาเป็นแบบคร่าวๆแต่ว่าเจาะลึกก็คือสามารถดูได้ในลิงก์นี้เลยทุกอย่างที่อยากจะรู้อยู่ในนี้หมดเลย เอาก็จะแบ่งเป็น3ช่วงช่วงแรกคือ การเตรียมความพร้อมก่อนขอวีซ่าก็คืออาจจะล่วงหน้าก่อนที่ตอนตั้งแต่เรายังไม่รู้อะไรเลยอันนี้คือเตรียมเลย แล้วก็ขั้นที่2ก็คือการเตรียมเอกสารขอวีซ่าต้องเตรียมอะไรบ้างแล้วก็สุดท้ายก็คือช่วงที่ไปยื่นวีซ่าต้องรู้อะไรบ้าง อย่างแรกสุดเลยนะก่อนขอวีซ่าเนี่ยห้ามเลย คือตรงนี้คือสำคัญมากก็คือเรื่องของการเงินเนี่ยที่บอกว่าห้ามก็คือว่าห้ามยัดเงินคืออันนี้ใช้คำแบบบ้านๆก่อนห้ามยัดเงิน หมายถึงว่าบางคนเนี่ยกลัวว่าสถานทูตจะมองว่าเราไม่มีเงินก็เลยไปเอาเงินคนอื่นหรือเงินที่ไหนก็ตามเนี่ยเอามาใส่ในบัญชีแบบผิดสังเกตทำไมเรียกว่าผิดสังเกตเพราะว่าสมมุติว่าเราบอกสถานทูตคือไม่ว่าเราจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจหรือไม่ได้ทำงานก็ตามหรือเรียนก็ตามปกติเราแจ้งสถานทูตว่ามีรายได้เท่าไหร่ ถ้าสมมติรายได้นี่ตัวเลขสมมติเดือนละ 30,000 แต่อยู่ดีๆในบัญชีของเรามีเงินฟาดเข้ามา 40,000 50,000 แสนหลายแสนอะไรอย่างนี้ก็คือที่มันมากกว่าเงินเดือนของเราแล้วก็คือมันผิดสังเกตนะดูก็รู้บางคนเริ่มต้นก็มีแค่หลักร้อยหลักพันอยู่ดีๆก็แค่ไม่กี่วันไม่เกิน1เดือนก่อนขอวีซ่ามีเงินพรวดพรวดพรวดเข้ามาเป็นเกือบแสนหรือหลายแสนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าผิดสังเกตมากห้ามทำเด็ดขาด เอาต้องเอาเรื่องนี้มาขึ้นก่อนเลยเพราะว่ามีหลายคนพลาดเรื่องนี้ตลอดแล้วก็จะโดนปฏิเสธวีซ่านะมันไม่ได้เป็นทุกสถานทูตหรอกแต่ว่า เขาไม่ได้บอกเราไงว่าเขาจะดูเรื่องนี้หรือเปล่าแต่เอาเชื่อว่าส่วนใหญ่ดู ฉะนั้นไม่ว่าเราจะขอวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าเยี่ยมเยียนหรือวีซ่าธุรกิจก็ตามเรื่องนี้ห้ามทำเด็ดขาดก็คือ เอาจะแยกนะจะแยกก็คือถ้าเกิดว่าเป็นวีซ่าท่องเที่ยว และเราออกเงินเองอันนี้เราจำเป็นที่จะต้องเดินบัญชีมาล่วงหน้า ก็คืออย่างน้อยก็3เดือน นะก็คือให้เริ่มต้นยอดแรกสุดเลยอ่ะบรรทัดแรกของ statement ของเราอ่ะก็คือที่ย้อนไปอ่านอย่างสมมุติว่าเรายื่นวีซ่าตอนเดือนเมษาปลายเดือนมีนาหรือต้นเดือนเมษาใช่ไหม statement เราก็ต้องเป็นเดือนมกรากุมภามีนาใช่ไหมบรรทัดแรกของเดือนมกราเนี่ยแหละโผล่มาก็คือถ้าเราจะให้ดูมีเยอะเนี่ยก็คือให้โผล่มายอดแรกเป็นหลักหลายหมื่นก่อนเลย นะเสร็จแล้วก็ค่อยๆฝากแบบเป็นธรรมชาตินะตลอด3เดือนนะ ไม่ใช่มาพูดเอาเดือนสุดท้ายนะอ๋อมีอธิบายไว้แล้วตรงนี้ก็คือ ขอวีซ่าเชงเก้นต้องมีเงินเท่าไหร่เนี่ยใน gonoguide.com/visa ของเรา ขอวีซ่าการแต่งบัญชีการเงินสำคัญมากก็ต้องไปดูในนี้ เฉพาะวีซ่าท่องเที่ยวนะก็คือที่เราออกเงินเองอ่ะควรจะต้องเดินบัญชีมาก่อนล่วงหน้าให้บัญชีของเราเนี่ยเอานิยามว่ามันดูมีสุขภาพดีนะมายัดเอาทีหลังนี้ถือว่าสุขภาพไม่ดีมันผิดสังเกตนะต้องไปดูในนั้นส่วนวีซ่าเยี่ยมเยียนกับธุรกิจเนื่องจากว่า2ประเภทนี้จะมีคนเป็นสปอนเซอร์ให้อยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องยัดนะก็คือปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปเลย คือถ้าบอกว่าของเดิมไม่ค่อยมีเงินก็ไม่ค่อยมีก็ไม่เป็นไรไงก็คือให้เป็นธรรมชาติเพราะมีคนออกให้อยู่แล้วแต่ถ้าคนออกเองอ่ะเขาต้องเดินบัญชีมาก่อน ครับสรุปว่าวีซ่าท่องเที่ยวถ้าออกเงินเองต้องแต่งบัญชีมาก่อนล่วงหน้าส่วนเยี่ยมเยียนกับธุรกิจไม่ต้องนะให้เป็นธรรมชาติมีน้อยก็คือมีน้อยไม่ต้องยัดเงินนี่เรื่องสำคัญสุดเลยยาวนิดนึง แล้วก็การเตรียมตัวก่อนยื่นวีซ่าอีกอันนึงก็คือเราต้องรู้ประเภทวีซ่าที่เราจะยื่นใช่ไหม ก็วีซ่าระยะสั้นนะก็มีอยู่3แบบด้วยกันก็คือวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าเยี่ยมเยียนแล้วก็วีซ่าธุรกิจใช่ไหมซึ่งไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามนะคือชื่อเรียกมันอาจจะไม่ได้เรียกแบบนี้โดยตรงบางประเทศก็เรียกว่า visitor visa เฉยๆเลยอย่างอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความหมายก็คือท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนธุรกิจนั่นแหละ ส่วนของวีซ่าไปยุโรปอ่ะเราเรียกว่าวีซ่าเชงเก้น คือเชงเก้นก็คือ27ประเทศในยุโรปหมายความว่าเราขอเชงเก้นแล้วเนี่ยเราเข้าประเทศไหนก็ได้แล้วก็เดินทางต่อเนื่องไปประเทศไหนจาก A ไป B B ไป C อะไรในยุโรปอ่ะภายใน27ประเทศได้หมดเลยเขาก็จะแยกประเภทวีซ่ามาเป็นท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนธุรกิจ ท่องเที่ยวก็คือว่าก็เที่ยวไงตามชื่อเขาอะก็คือเราจะต้องมีใบจองโรงแรมแล้วก็แผนการเดินทาง แต่ก็จะแบ่งเป็นว่าเราออกเงินเองหรือมีสปอนเซอร์ ท่องเที่ยวคือมีใบจองโรงแรมแผนการเดินทางแล้วนะแต่ว่ามีสปอนเซอร์เพราะว่าเราอาจจะเงินไม่ถึงเราก็สามารถหาสปอนเซอร์ก็คือสปอนเซอร์ในที่นี้หมายถึงคนที่อยู่ไทยด้วยกันคือคนใกล้ตัวไม่ใช่คนประเทศที่เราจะไปอ่ะ นะบางคนอาจจะมีแฟนเป็นอเมริกาจะออกเงินมาให้เที่ยวยุโรปคนอเมริกาไม่ได้อยู่ยุโรปใช่ไหมก็คือไม่ใช่คนประเทศนั้นก็ถือเป็นสปอนเซอร์เหมือนกัน ก็คือส่งหลักฐานการเงินกับจดหมายสปอนเซอร์ร่วมด้วยก็ได้ เดี๋ยวไว้พูดอีกทีหนึ่งส่วนของวีซ่าเยี่ยมเยียนกับธุรกิจก็คือมีสปอนเซอร์คือเราเรียกว่าผู้เชิญดีกว่าผู้เชิญคือคนที่อยู่ประเทศนั้นหรือบริษัทที่อยู่ประเทศนั้นฉะนั้นเขาก็จะมีจดหมายเชิญมีหลักฐานอะไรของการเชิญมาก็ถ้าเยี่ยมเยียนคือผู้เชิญเป็นรายบุคคล เป็นแฟนเป็นญาติเป็นเพื่อนส่วนธุรกิจคือผู้เชิญเป็นในนามบริษัท ซึ่งธุรกิจก็คือต้องมีจดหมายเชิญจากบริษัทแล้วก็ถ้าไปดูงานเอ็กซ์โปอะไรต่างๆก็คือมีหลักฐานว่าไปดูงานตรงนั้นจริงๆโอเคเราจบช่วงสิ่งที่ต้องรู้ก่อนขอวีซ่าไปแล้วแล้วก็ถัดมาก็คือการเตรียมเอกสารอันนี้ก็จะบอกว่ามีเอกสารสำคัญสำคัญอะไรที่เราจะต้องเตรียมบ้าง อย่างแรกคือถ้าเรายังไม่รู้ว่าเราจะต้องขอวีซ่าที่ไหน ก็ค้น Google ง่ายๆจะชื่อประเทศ แล้วก็ มีคำว่าวีซ่า แล้วก็ไทยแลนด์อย่างเช่นอะไรดี ประเทศเยอรมนีใช่ไหมก็เยอรมนีวีซ่าไทยแลนด์ ก็จะเจอก็มันก็จะขึ้นมาหรือเนเธอร์แลนด์วีซ่าไทยแลนด์อย่างนี้โดยส่วนมากก็จะเป็นยื่นวีซ่ากับศูนย์รับยื่นวีซ่านะ ยุคนี้ก็ไม่ได้ไปยื่นกับสถานทูตโดยตรง ซึ่งในนี้ใน gonoguide.com/visa ก็จะบอกว่าศูนย์รับยื่นวีซ่าเขามีรับยื่นวีซ่าประเทศไหนบ้าง ก็คือเราก็ไปดูรายละเอียดว่าเราจะกรอกใบสมัครหาใบสมัครได้ที่ไหนหรือว่าต้องมีการนัดหมายวันยื่นวีซ่าเป็นวันไหน แล้วก็รายการเอกสารอะไร ทีนี้ GoNoGuide ก็มีทำไว้แล้ว ก็คือวิธีขอวีซ่าแยกตามประเทศ กดเข้าไปก็จะเป็นเฉพาะของประเทศนั้นๆเป็นรายละเอียดด้วยเป็นวิดีโอด้วยรวมมาให้แล้ว ทั้งการกรอกใบสมัครหรืออธิบายเรื่องของเอกสารหรืออื่นๆ ก็ส่วนของใบสมัครเนี่ยบางประเทศเขาก็จะเป็นลิงก์ให้เข้าไปที่เว็บของทางการหรือของสถานทูตของประเทศนั้นบางประเทศจะเป็นกรอกออนไลน์ บางประเทศก็จะเป็นไฟล์ PDF ให้เราปริ้นมากรอกด้วยมือเอาเอง หรือจะกรอกในคอมก็แล้วแต่ถ้าทำเป็นแล้วบางประเทศก็อาจจะนอกจากกรอกออนไลน์แล้วอาจจะมีการให้จ่ายเงินหลังจากที่กรอกเสร็จทุกอย่างก็มีถัดจากใบสมัครก็ที่อ๊อฟอยากแนะนำเลยให้ทุกคนทำก็คือจดหมายแนะนำตัว อันนี้เขาอาจจะไม่ได้พูดถึงไว้ในรายการเอกสารของศูนย์รับยื่นวีซ่านะแต่ว่าจดหมายแนะนำตัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้ทางสถานทูตเขาเข้าใจภาพรวมของเราไงเพราะบางทีเราส่งเอกสารเนี่ย คือเอกสารหลายสิบหน้าหรือบางคนร้อยกว่าหน้านะมันก็ดูยากนิดนึงก็คือในจดหมายแนะนำตัวเนี่ยจุดประสงค์ก็คือเพื่อจะบอกสถานทูตอย่างเช่นว่าเราจะเดินทางด้วยจุดประสงค์อะไร จะไปวันไหนเราทำงานอะไรเริ่มงานวันไหนเงินเดือนเท่าไหร่ งานของเราเป็นยังไงแล้วก็จุดประสงค์ที่เราไปถ้าเราท่องเที่ยวทำไมเราถึงอยากไปเที่ยวจะไปเที่ยวที่ไหนหรือถ้าเราเยี่ยมเยียนเราจะไปเยี่ยมใครต้องอธิบายความสัมพันธ์เป็นแฟนเป็นญาติเป็นเพื่อน รู้จักกันยังไงทำไมเขาถึงอยากเชิญเชิญแล้วจะไปทำอะไร เขาออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดหรือออกแค่บางส่วน ถ้าเกิดธุรกิจก็เหมือนกันกับเมื่อกี้แต่ว่าเราจะไปดูงานอะไรบริษัทไหนเป็นคนที่เชิญไปอย่างนี้แล้วใครเป็นคนออกค่าใช้จ่าย ซึ่งใน gonoguide.com/visa ก็จะมีวิธีเขียนจดหมายเชิญบวกจดหมายแนะนำตัวคือหมายถึงถ้าวีซ่าเยี่ยมเยียนก็ผู้เชิญก็แนะนำว่าควรจะทำจดหมายเชิญมาเพิ่มบางประเทศอาจจะต้องไปทำใบการันตีกับทางการแต่ว่าเขาก็จะนึกว่ามีใบการันตีอย่างเดียวก็พอแล้วแต่เรื่องนี้เรื่องจดหมายเชิญไม่ได้เป็นภาคบังคับแต่ว่าก็เหมือนกันก็คือถ้าเกิดเรากังวลว่ากลัวว่าวีซ่าจะไม่ผ่านก็แนะนำว่าผู้เชิญก็ทำจดหมายเชิญด้วยก็ได้ หรือถ้าใครที่มีไปท่องเที่ยวแล้วมีคุณพ่อคุณแม่หรือสามีภรรยาหรือคนใกล้ตัวออกเงินให้ก็เป็นจดหมายสปอนเซอร์ด้วยก็ได้ สำหรับจากคนที่ออกเงินให้ ถัดมาก็จะเป็นเอกสารเรื่องงาน อันนี้ก็ต้องแล้วแต่วีซ่าอีกอะ <laughs> ว่าขอวีซ่าประเภทไหน คือถ้าเราทำงานโอเค ก็คือเราก็ส่งเอกสารเรื่องงานอย่างเช่น ถ้าทำงานประจำก็มีใบรับรองการทำงาน ซึ่ง ต้องระบุเลยก็คือตำแหน่งงาน เริ่มงานวันไหน เริ่มงานครั้งแรกวันไหน อัตราเงินเดือน วันลาและวันกลับมาทำงาน ก็แนะนำว่าวันกลับมาทำงานก็หลังจากที่ระบุวันกลับในใบสมัครเนี่ยสักวันสองวันก็ดี แล้วก็ถ้าให้ดีนะ บริษัทใหญ่ก็มีตราประทับของบริษัทมาด้วยก็ดี แต่ถ้าเกิดว่าทำงานร้านเล็กๆ ร้านนวดหรือร้านตัดผมหรือเสริมสวยที่ไม่มีตราอะไรอยู่แล้ว เผลอๆทำใบรับรองงานให้ก็ไม่เป็นก็ทำเองได้เลย แล้วก็ให้เจ้านายเซ็น แล้วก็ส่งเพิ่มเป็นพวกสำเนาบัตรประชาชนกับทะเบียนการค้าถ้ามีของร้าน แต่ถ้าเกิดทำบริษัทใหญ่ก็ตราประทับก็สบายหน่อยบริษัทใหญ่ หรือถ้าให้ชัวร์ก็ส่งทะเบียนการค้าหรือทะเบียนบริษัทเพิ่มด้วยก็ดี ถ้าทำได้ ส่วนของคนทำธุรกิจแน่นอนทะเบียนการค้าหรือทะเบียนบริษัทแล้วแต่กรณี แล้วก็พวกนี้ต้องดูด้วยว่าเขาให้แปลภาษาอังกฤษด้วยหรือเปล่า ส่วนใหญ่ให้แปลนะ มีแค่บางประเทศจำได้ว่าเป็นเยอรมนีนั่นแหละที่ไม่ได้ต้องแปลนอกนั้นก็แปลหมดนะ คือส่วนใหญ่ก็แปลนะ แต่ว่านอกจากเยอรมนีแล้วอะไรบ้างต้องดูในรายการเอกสาร หรือถ้าเราเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ใบรับรองการเป็นนักเรียนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยก็เป็นภาษาอังกฤษ ส่วนคนทำอาชีพอิสระ อย่างเช่นตัวเองเป็นต้น ซึ่งไม่มีใบรับรองการทำงาน หรือไม่มีหลักฐานธุรกิจอะไรทั้งสิ้น ก็ขอวีซ่าได้ก็คือหลักฐานเรื่องงานทั้งหมดที่เรามีในชีวิตของเรา <laughs> หมายถึงว่าอย่างเช่นเว็บไซต์ หรือรูปภาพการทำงาน หรือใบเสร็จหรืออะไรที่เรามีทุกอย่างอ่ะคือเราต้องส่งเยอะกว่าคนอื่น ถ้าเราทำเป็นอาชีพอิสระ แต่ก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือต่อให้เรามีใบรับรองการทำงาน หรือมีทะเบียนการค้า หรือทะเบียนบริษัทก็ตามก็เพิ่มเติมด้วยก็ดีถ้าเรากังวล ก็คือรูปภาพการทำงาน ซึ่งควรจะถ่ายให้เห็นตัวเราด้วย บางคนถ่ายโต๊ะถ่ายเก้าอี้ถ่ายป้ายมาไม่มีตัวเอง มันก็ไม่ใช่ไง เราต้องเป็นรูปภาพเราตอนทำงานเลย ถ่ายตอนนั่งทำงาน ถ่ายกับเพื่อนร่วมงาน หรือถ่ายกับป้ายบริษัทหรืออะไร ถ่ายกับสินค้าประมาณนี้ ต่อมาก็คือหลักฐานการเงิน ยืนพื้นเลยก็คือ Bank Statement บัญชีธนาคาร ถ้าเกิดให้ดี ซึ่งบางประเทศเขาก็บังคับด้วย ก็คือควรจะมีตราประทับของธนาคาร เราอาจจะถามทางศูนย์รับยื่นวีซ่าก่อนว่าต้องมีตราประทับไหม แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะให้มี แล้วก็ควรจะทำก่อนขอวีซ่าไม่เกิน 7 วัน บางคนถามว่าทำล่วงหน้าเดือนหนึ่งได้ไหม ก็ไม่ควรไง บางที่เขาก็ระบุเอาไว้เลยต้องไม่เกิน 7 วันนะ บางที่ก็ไม่ได้ระบุ แต่ก็ควรนะ ควรจะให้อัปเดตให้ใกล้วันขอวีซ่าให้มากที่สุดนะ เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจ ก็อย่างที่อ๊อฟได้เกริ่นไปตอนแรกแล้ว ว่าไม่ควรยัดเงิน ก็คือถ้าจะเดินบัญชี หมายถึงเฉพาะคนออกเงินเองนะ มีคนเชิญนี่ไม่ต้องนะ ย้ำอีกทีนึง เพราะว่าเวลายื่นวีซ่าไปแล้วเนี่ย อ๊อฟเชื่อว่านะ สถานทูตเนี่ยอันแรกที่เขาจะดูเลยคือเรื่องเงิน หมายถึงว่าเขาอาจจะดูก่อนว่าคุณขออะไรใช่ไหมเสร็จแล้วก็ออกเงินเองหรือเปล่าถ้าใช่เนี่ยเขาจะไปดูเรื่องเงินก่อนเลยว่าการเงินโอเคไหมถ้าการเงินโอเคเราบอกว่าเราทำอาชีพอิสระเนี่ยเราไม่มีใบรับรองงานไม่มีหลักฐานอะไรทั้งสิ้นเนี่ยแต่ทำไมวีซ่าผ่านได้ก็คือเรื่องของการเงินเนี่ยเตรียมตัวมาดีฉะนั้นถ้าการเงินโอเคก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วก็ที่เหลือก็เขาถึงค่อยไปดูเรื่องงาน แล้วก็หลักฐานอื่นๆแต่ทีนี้คนที่มีคนเชิญอยู่แล้วเขาก็จะดูการเงินของผู้เชิญแทนฉะนั้นผู้เชิญนี่แหละควรจะส่งหลักฐานการเงินของผู้เชิญด้วยบอกว่าไปทำใบการันตีกับทางการที่ประเทศนั้นแล้วก็บอกว่าไม่ต้องส่งอย่างอื่นเลยก็แนะนำว่าควรส่ง bank statement ของผู้เชิญด้วยก็คือเขาจะไปดูการเงินผู้เชิญคือมันขึ้นอยู่ว่าเราออกเองไหมถ้าเกิดเราไม่ได้ออกเองก็คือเขาก็ดูแต่ของผู้เชิญของเราก็ไม่ต้องมีเยอะก็ได้ก็คือเราก็เลยไม่จำเป็นต้องไปยัดเงินมาก่อน แล้วก็เอกสารการเงินอื่นๆเพิ่มเติมก็คืออย่างเช่นใบรับรองการเงินจากธนาคารอันนี้คนละอย่างกับ bank statement นะ bank statement ก็คือมีเงินฝากเข้าถอนออกเยอะๆแต่ว่าใบรับรองธนาคารคือกระดาษแผ่นเดียวที่ระบุว่าเราเป็นลูกค้าธนาคารมาตั้งแต่ปีไหนปีไหนแล้วก็อาจจะระบุตัวเลขเป็นว่าเรามีเงินกี่หลัก5หลัก6หลักเป็นเงินของสกุลประเทศนั้นๆก็คือขอเป็นภาษาอังกฤษมา แล้วก็เพิ่มเติมก็คือหลักฐานการเงินอื่นอย่างเช่นโฉนดที่ดินทะเบียนรถ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าสัญญาซื้อขายที่ดินพอร์ตหุ้นหรืออะไรที่เป็นเกี่ยวกับบอกเขาว่าเรามีทรัพย์สินอื่นๆเพิ่มเติมด้วยแต่อย่างที่บอกคือการเงินในบัญชีสำคัญที่สุด ต้องมีตรงนั้นเพียงพอก่อน นะถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าเท่าไหร่ก็หัวข้อนี้เลยวิธีขอวีซ่าพื้นฐานเกือบทุกประเทศแล้วก็ตรงนี้ขอวีซ่าเชงเก้นต้องมีเงินเท่าไหร่ท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนถ้าเรามีทรัพย์สินอื่นๆก็ส่งด้วยก็ได้ แต่ว่าก็ถ้าเกิดเขาให้เราแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องแปลนะ ต่อมานี้เป็นหลักฐานแยกแล้วระหว่างท่องเที่ยวเยี่ยมเยียนกับธุรกิจ ถ้าเป็นท่องเที่ยวเนี่ยก็คือได้เกริ่นไปบ้างแล้วคือแผนการท่องเที่ยวแล้วก็ใบจองโรงแรม ซึ่งแผนการท่องเที่ยวเนี่ยก็มีเอาเป็นว่าไม่พูดมากไปดูในนี้นะวีซ่าท่องเที่ยววงเล็บ YouTube แล้วก็ตรงนี้เลยวิธีทำแผนเที่ยวจองโรงแรมใช้ขอวีซ่าบอกหมดทุกขั้นตอน คือที่สำคัญคือเราต้องจองให้ครบทุกคืนตามตั๋วเครื่องบินลงวันไหนจองให้ครบทุกคืนและยังไม่ยกเลิกจนกว่าจะทราบผลวีซ่าบางทีจองปุ๊บกลัวเขาตัดเงินกดยกเลิกเลยแล้วเอาแค่ใบจองไปขอวีซ่าเนี่ยบางทีเขามีการตรวจสอบด้วยฉะนั้นห้ามยกเลิกจนกว่าจะทราบผลวีซ่า ต่อมาวีซ่าเยี่ยมเยียนเพราะว่าเรามีผู้เชิญซึ่งผู้เชิญเนี่ยเน้นเลยก็คือความสัมพันธ์กับผู้เชิญคืออย่างที่บอกว่าเรื่องการเงินหรืออะไรเนี่ยเขาไปดูของผู้เชิญหมดผู้ยื่นบางทีว่างงานอยู่หรือเป็นแม่บ้านเฉยๆก็วีซ่าผ่านได้เพราะทุกอย่างไปดูที่ผู้เชิญหมดแต่สำคัญคือเอกสารผู้เชิญต้องครบแล้วก็หลักฐานความสัมพันธ์กับผู้เชิญนี่แหละวีซ่าเยี่ยมเยียนจะผ่านไม่ผ่านเนี่ยขึ้นอยู่กับหลักฐานความสัมพันธ์เลยถ้าความสัมพันธ์เขาไม่เชื่อว่ารู้จักกันจริงวีซ่าเยี่ยมเยียนก็อาจจะไม่ผ่านถึงแม้จะมีใบการันตีก็ตาม ฉะนั้นมาดูตรงนี้วิธีขอวีซ่าพื้นฐานเกือบทุกประเทศแล้วก็หัวข้อรวมข้อมูลขอวีซ่าเยี่ยมเยียนวงเล็บสำคัญมากกดเข้าไปเนี่ยจะเจอหัวข้อย่อยเยอะแยะ เอาเรื่องเอกสารผู้เชิญก่อนก็คืออันนี้สรุปให้คร่าวๆอย่างแรกคือดูว่าประเทศนั้นเขาต้องทำใบการันตีกับทางการไหมซึ่งในหัวข้อที่บอกเมื่อกี้นะมีสรุปไว้ให้อยู่แล้วแล้วก็อื่นๆอย่างเช่นจดหมายเชิญ bank statement ของผู้เชิญแล้วก็เอกสารเสริม อันนี้ไม่ได้บังคับแต่ถ้ามีก็ดีถ้ากังวลก็เตรียมเพิ่มก็คือใบรับรองการทำงานหรือสลิปเงินเดือนของผู้เชิญหรือหลักฐานการเสียภาษีหรือหลักฐานการเกษียณของผู้เชิญแล้วแต่ว่าเตรียมอะไรได้ถ้ามี แล้วก็หลักฐานวีซ่าเยี่ยมเยียนอีกก็คือหลักฐานความสัมพันธ์ ก็แยกอีกว่ากรณีญาติกับกรณีแฟน เอาแล้วเพื่อนด้วยอ่ะถ้าเป็นแฟนเนี่ยเป็นรูปถ่ายคู่ซึ่งจริงๆก็เตรียมหมดแหละไม่ว่าจะเยี่ยมใครก็ตามรูปถ่ายคู่ตอนที่ผู้เชิญเคยมาไทยผู้เชิญก็คือคนที่อยู่ประเทศนั้นแล้วก็ต้องการให้เราไปเยี่ยมเยียนตอนที่เขาเคยมาไทยรูปถ่ายคู่กัน แล้วก็รูปการคุยทางอินเทอร์เน็ตน่ะก็คือคุยวิดีโอคอลที่คุยแบบเห็นหน้าก็จับภาพมาคุยทางแชทแต่จริงๆเป็นวิดีโอคอลดีที่สุดเห็นหน้าเราเป็นกรอบเล็กๆแล้วก็หน้าเขาหน้าใหญ่ๆนั่นแหละแล้วก็ถ่ายมาหลายๆวันหน่อยนึงให้ชุดต่างกัน ส่วนกรณีเยี่ยมญาติก็คือต้องเตรียมมากกว่าเยี่ยมแฟนนิดนึงก็จะมีแบ่งเป็นญาติสนิทกับญาติห่างๆใช่ไหมถ้าญาติสนิทก็จะมีเอกสารราชการเป็นตัวยืนยันได้อย่างเช่นเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมพี่น้องเยี่ยมสามีภรรยามีใช่ไหมก็คือทะเบียนบ้านสูติบัตรหรือทะเบียนสมรสอันนี้โอเคสบายหน่อย ส่วนของญาติห่างๆนี่แหละบางทีไม่มีบางทีเป็นพี่สาวแม่น้องสาวพ่ออะไรยังพอหาได้นะใช่ไหมที่โยงกันทะเบียนบ้านเราที่บอกว่ามีแม่เป็นใครแล้วก็ทะเบียนบ้านแม่กับทะเบียนบ้านของคนที่จะไปเยี่ยมว่ามีพ่อแม่คนเดียวกันอะไรประมาณนี้ แต่ญาติห่างๆนี่แหละจะไม่มีเพราะบางทีแบบนับญาติกันไม่ถูกเลยก็แนะนำให้ทำ Family Tree Family Tree ก็คือเริ่มต้นที่บรรพบุรุษคนไหน แล้วก็โยงกันมา จนถึงญาติคนนั้นกับเราก็คือเอาเฉพาะชื่อก็ได้ก็คือให้เข้าใจภาพรวมนิดนึง แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเขาให้ทำแบบนี้นะอันนี้คือเท่าที่จะทำได้ละ เพราะว่าบางทีแบบห่างกันมากหรือบางทีคนละตระกูลกันเลยแต่ว่าบอกว่านับญาติกันได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ต้องให้เขาเข้าใจ แต่ที่สำคัญคือรูปถ่ายนั่นแหละรูปถ่ายคู่ กรณีเยี่ยมเพื่อนก็คงเป็นรูปถ่ายคู่เท่านั้นเลยแหละกับรูปแชทเนี่ยแหละเท่าที่เตรียมได้ แล้วส่วนของวีซ่าธุรกิจเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรยังไงก็น่าจะมีบริษัทจากทางนั้นเชิญมาอยู่แล้วใช่ไหมก็เป็นจดหมายเชิญจากบริษัทที่อยู่ประเทศนั้น หรือว่าถ้าไปดูงานก็ใบกำหนดการถ้าให้ดีก็ระบุชื่อเรา แล้วก็เราอยู่ที่นั่นหมายถึงว่าดูงานทุกวันแล้วก็กลับเลยไหมหรือว่าดูงานแค่ไม่กี่วันแล้วที่เหลือเที่ยวถ้าดูงานแค่ไม่กี่วันแล้วที่เหลือเที่ยวเนี่ยก็คงต้องเตรียมใบจองโรงแรมกับแผนเที่ยวของวันที่ไม่ได้ดูงานมาเพิ่มด้วย แล้วก็เราออกเงินเองหรือว่าใครออกให้อีกก็ต้องมีหลักฐานการเงินหรือหลักฐานสนับสนุนในส่วนนั้น หลังจากที่หลักฐานแยกเฉพาะแต่ละวีซ่าแล้วถัดมาก็คือตั๋วเครื่องบินขอวีซ่าซึ่งอันนี้พวกเราก็มีไว้ให้อยู่แล้วก็คือหมวดของตั๋วเครื่องบินบวกโรงแรมวงเล็บ YouTube หัวข้อนี้เสร็จแล้วก็นี่เลยวิธีจองตั๋วเครื่องบินขอวีซ่าแบบที่1 2 3ลองดูในนี้ ที่สำคัญคือกำหนดการของตั๋วเครื่องบินก็ต้องตรงกับที่กรอกในใบสมัครเพราะว่าในใบสมัครเนี่ยก็จะถามว่า วันที่เราเข้าประเทศนั้นๆเนี่ยวันไหนและวันที่เราออกจากประเทศนั้นๆวันไหนบางคนสับสนคือขึ้นเครื่องบินจากไทยวันก่อนหน้านั้นสมมุติขึ้นเครื่องบินจากไทยวันที่1แล้วถึงประเทศนั้นวันที่2เราก็ไปกรอกว่านั่นเอาวันออกจากไทยไปกรอกในใบสมัครอย่างเงี้ยก็คือต้องดูให้ตรงกันก็คือวันที่ในใบสมัครก็คือเป็นวันที่ถึงประเทศนั้น ส่วนของท่องเที่ยวก็จองโรงแรมก็คือตามตั๋วเครื่องบินเลยว่าตั๋วเครื่องบินถึงประเทศนั้นวันไหนก็เริ่มต้นใบจองตั้งแต่วันนั้นเลย ต่อให้ไปถึงตอนดึกก็ตามต่อมาก็คือหลักฐานความผูกมัดกับบ้านเกิด ซึ่งเวลาที่เขาปฏิเสธวีซ่าเนี่ยถ้าเป็นเชงเก้นนะเขาก็จะชอบติ๊กข้อนี้มาว่ากลัวว่าผู้สมัครจะไม่เดินทางออกจากเขตเชงเก้นหลังจากที่จบเวลาที่กำหนด ก็คือกลัวจะไม่กลับไทยนี่แหละ หลักฐานหลายๆอย่างอย่างเช่นพวกหลักฐานทรัพย์สินก็ใช้เป็นหลักฐานยืนยันการกลับไทยได้มีโฉนดที่ดินมี รถยนต์หรือบางคนมีพ่อแม่ต้องกลับมาดูแลก็ต้องส่งสำเนาบัตรประชาชนของคุณพ่อคุณแม่หรือมีลูกถ้าลูกก็ต้องเป็นสูติบัตรมีนัดตรวจหมอก็เป็นใบนัดหมอหรือต้องพาพ่อแม่ไปหาหมอก็ใบนัดหมอเหมือนกัน หรือต้องกลับมาเข้าคอร์สเรียนอะไรหลังจากที่กลับมา หรืออื่นๆเท่าที่นึกได้ถ้ามีเพราะบางคนก็ไม่มีจริงๆมันก็ช่วยไม่ได้นะแต่ว่าก็อย่าลืมว่าต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ ถัดมาหลังจากหลักฐานการกลับประเทศไทยก็คือหลักฐานราชการส่วนตัวถ้ามี ยืนพื้นเลยอ๊อฟก็แนะนำให้เตรียมทะเบียนบ้านทุกคนต้องมีอยู่แล้วก็คือแล้วก็มีเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลหรือทะเบียนสมรสทะเบียนหย่าหรืออื่นๆก็เตรียมเพิ่มดูว่าต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่า อันนี้ถัดมาอันนี้สำคัญมากถ้าใครจะขอวีซ่าเชงเก้นนะถ้าอย่างอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์เขาไม่ได้บังคับแต่เชงเก้นเนี่ยเขาบังคับก็คือต้องซื้อประกันการเดินทางในนี้ก็จะมีหัวข้อประกันวงเล็บ YouTube ถ้าจะซื้อเองก็ตามนี้ หรืออันนี้ถ้าเกิดว่าต้องการสนับสนุน GoNoGuide ก็ประกัน2เจ้านี้ก่อนซื้อก็มาจิ้มที่ลิงก์สีส้มๆแดงๆนี้ก่อนแล้วค่อยทำการซื้อก็จะทำให้ GoNoGuide ได้ค่าขนมเล็กๆน้อยๆแต่เราไม่ใช่ตัวแทนประกันนะต้องบอกไว้ก่อน ก็ประกันเนี่ยไม่ใช่ประกันอะไรก็ได้นะ <laughs> บางคนเอาบอกว่าประกันชีวิตได้ไหมไม่เกี่ยวนะต้องเป็นประกันการเดินทางเพราะว่าเขาต้องมีระบุในนั้นว่าต้องมีรวมค่ารักษาพยาบาลหรือค่าส่งตัวกลับประเทศหรือส่งศพกลับประเทศอะไรคือวงเงินขั้นต่ำ 30,000 ยูโร ก็คือขั้นต่ำ1,200,000 บาทมีตัวเลขเกิน1,200,000เนี่ยแต่จริงๆส่วนใหญ่เขาก็ให้1,500,000นะ1,500,000ขึ้นไปเนี่ยสัก3ตัวติดกันเนี่ยมันจะมีตารางแล้วก็มีช่องๆไงว่าวงเงินความคุ้มครองส่วนนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยถ้า1,500,000สัก3รายการขึ้นไปเนี่ยก็โอเค หรือลองมาดูรายละเอียดในคลิปพวกนี้ มาถึงสุดท้ายนะครับโอ้ลืมพูดอะไรบางอย่างไปหรือเปล่าก็ไม่ได้ลืมก็มารวมกันนี้แหละก็คือวันที่ไปยื่นวีซ่าใช่ไหมซึ่งเราจะไปยื่นวีซ่าได้เนี่ยเราก็ต้องมีการนัดหมายก่อน ซึ่งหัวข้อ วิธีขอวีซ่าแยกรายประเทศของออมเนี่ยมีพูดถึงทุกอันอยู่แล้ว นะแต่ว่าถ้าเอาแบบคลิปแยกโดดๆเลยก็คือนี่วิธีขอวีซ่าพื้นฐานเกือบทุกประเทศแล้วก็นี่วิธีนัดวันยื่นวีซ่าผ่าน VFS ส่วนใหญ่ VFS เนี่ยเขาจะมี2สาขา เวลาเรายื่นวีซ่าน่าจะประมาณ 70% นะของประเทศที่เราจะไปเนี่ย ซึ่งก็จะต้องไปยื่นกับทางศูนย์รับยื่นวีซ่า VFS แล้วก็จะมีบางส่วนที่ไปยื่นกับที่อื่นก็เอาเป็นว่าดูเป็นแนวทางก็ได้การเตรียมตัวยื่นวีซ่า VFS จามจุรีสแควร์อะไรพวกนี้ก็คือเราต้องมีการนัดหมายก่อนนะส่วนใหญ่ก่อนที่จะไปยื่นวีซ่าซึ่งเราสามารถนัดหมายก่อนได้เลยไม่จำเป็นต้องรอเตรียมทุกอย่างเสร็จเพราะบางทีบางช่วงอ่ะอย่างบางช่วงหน้าซัมเมอร์หรืออะไรเนี่ยคิวยาว ก็นัดไว้ก่อนเลยแล้วค่อยเตรียมก็ได้ แล้วก็วันยื่นวีซ่าเนี่ยคือสมัยนี้ก็ดีอยู่อย่างนึงต่างจากช่วงหลายปีก่อนนี้คือหลายปีก่อนนี้เราไปยื่นกับสถานทูตก็จะมีการสัมภาษณ์ตอนนี้เหลือแค่บางที่อย่างอเมริกาเนี่ยยังสัมภาษณ์อยู่ใช่ไหมแล้วก็ประเทศในยุโรปบางประเทศซึ่งส่วนใหญ่คนเขาก็ไม่ค่อยได้ไปนะก็ยังมีสัมภาษณ์อยู่แต่ส่วนมากที่คนนิยมไปกันในยุโรปเนี่ยเขาก็จะยื่นผ่านศูนย์รับยื่นวีซ่ากันหมดหรือแม้กระทั่งออสเตรเลียนิวซีแลนด์แคนาดาก็ยื่นผ่านศูนย์รับยื่นวีซ่าเฉพาะ3ประเทศที่ว่านี้ยื่นออนไลน์ไปหมดแล้วแล้วค่อยไปเก็บลายนิ้วมือที่ศูนย์รับยื่นวีซ่า ฉะนั้นวันที่ไปศูนย์รับยื่นวีซ่าก็จะไม่มีสัมภาษณ์ อย่างมากก็รับเอกสารเสร็จแล้วก็อาจจะมีถามนิดๆหน่อยๆซึ่งไม่ต้องกังวลอะไรเพราะว่าเขาก็ถามตามพิธีไปอย่างนั้นแหละมันเป็นหน้าที่เขาจะให้รับแล้วไม่พูดอะไรเลยเหรออะไรเงี้ยก็แต่ทีนี้คือบางครั้งเขาก็จะมีเรื่องของบริการเสริมบางอันเราก็จะต้องใช้อย่างเช่นถ่ายรูปติดวีซ่า ก็ถ้าให้ถ่ายถูกต้องตามกฎก็คือถ้าถ่ายมาเองก็ได้เขาให้ถ่ายประมาณไหนหรือถ้าเกิดไม่ชัวร์ก็ถ่ายที่ศูนย์รับยื่นวีซ่าแล้วก็ถ้าใครไม่ได้รับพาสปอร์ตคืนเองก็มีบริการส่งทางไปรษณีย์ได้ แต่บางอันมันก็ไม่จำเป็นอย่างเช่นพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ย หรือ VIP Lounge อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่จำเป็นถ้าเราเตรียมเอกสารเองมาพร้อมอยู่แล้วเนี่ยก็ไปถึงก็ยื่นเลยไม่ต้องมาพรีเมียมไม่ต้องมา VIP อะไรทั้งสิ้น เพราะว่าบางคนนึกว่าจ่ายตรงนี้เพิ่มไปแล้วมันจะทำให้วีซ่าผ่านง่ายขึ้นเผื่อเขาจะให้สิทธิพิเศษมากขึ้นอ่ะไม่เกี่ยวก็คือวีซ่าผ่านไม่ผ่านมันขึ้นอยู่กับเอกสารของเราว่าเตรียมครบไหมแล้วก็ภาพรวมของเราโอเคหรือเปล่า แล้วทีนี้แต่ละประเทศเนี่ยเขาให้ยื่นได้ล่วงหน้าไม่เท่ากัน ถ้าเป็นเชงเก้นตอนนี้จะประมาณล่วงหน้าได้6เดือนฉะนั้นก็ควรจะยื่นล่วงหน้า อย่างน้อยก็สักเดือนหรือ2เดือน แต่ว่าบางประเทศก็ยื่นล่วงหน้าได้แค่3เดือนก็ต้องลองดู แต่ว่าเฉพาะเชงเก้นนะ6เดือน แล้วก็ส่วนใหญ่เวลาทราบผลวีซ่าก็คือ ก็ต้องรอเล่มพาสปอร์ตส่งกลับคืนมา แล้วก็เปิดดูในนั้นว่ามีสติกเกอร์วีซ่าไหม ได้แต่พาสปอร์ตกลับมาอย่างเดียวหรือได้กระดาษขาวแผ่นขนาด A4 มาด้วย <laughs> ถ้าได้กระดาษขาวหลายแผ่นมาด้วย อันนั้นคือใบปฏิเสธ ซึ่งถ้าเกิดใครโดนปฏิเสธวีซ่านี่อย่าเพิ่งหมดหวัง ก็มาดูหัวข้อนี้ก่อนวีซ่าไม่ผ่านวงเล็บ YouTube เพราะว่าบางทีเราอาจจะขาดเอกสารอะไรไป หรืออาจจะบกพร่องแค่ไม่เท่าไหร่ หรือบางทีช่วงนั้นอาจจะมีคนยื่นวีซ่าเยอะ เขาอาจจะไม่ได้ดูละเอียดมากพอ ฉะนั้นถ้าถามว่าถ้าถูกปฏิเสธแล้วยื่นใหม่ได้เลยไหม ยื่นใหม่ได้ทันที ไม่ต้องมีเวลารอใดๆทั้งสิ้น แต่เอกสารใหม่ที่ยื่นเนี่ยจะต้องมาตรวจสอบดูก่อนว่าบกพร่องอะไร เพราะว่าถ้ายื่นเอกสารเดิมก็อาจจะไม่ผ่านเหมือนเดิม ฉะนั้นในนี้จะมีบอกหมดเลย โอเค คลิปนี้ค่อนข้างยาว ก็สรุปเลยสั้นๆว่าก่อนยื่นวีซ่า ห้ามยัดเงิน ถ้ากรณีออกเงินเองควรจะเดินบัญชีมาก่อนล่วงหน้า สาเหตุส่วนใหญ่ที่วีซ่าไม่ผ่านเนี่ย อันนึงเลยก็คือการเงินของเรามีเงินเข้าเยอะผิดสังเกต แล้วเอกสารหลักๆอื่นๆก็จะมีอย่างเช่นใบสมัคร ใบนัดวันยื่นวีซ่า หลักฐานการทำงาน หลักฐานการเงิน หลักฐานแล้วแต่ประเภทวีซ่า อย่างท่องเที่ยวก็มีใบจองโรงแรมกับแผนการเดินทาง ถ้าเยี่ยมเยียนก็มีหลักฐานของผู้เชิญ แล้วก็หลักฐานความสัมพันธ์ที่ให้สถานทูตเชื่อให้ได้ว่าเรากับผู้เชิญนี้รู้จักกันจริง ถ้าวีซ่าธุรกิจก็คือหลักฐานการเชิญจากองค์กรที่นั่น เพิ่มเติมก็คือตั๋วเครื่องบินขอวีซ่า ก็คือใช้เป็นแค่ตั๋วขอวีซ่า เพราะว่าถ้าจองจริงแล้วไม่ผ่านก็สถานทูตไม่รับผิดชอบนะ <laughs> ก็เสียเงินฟรี แล้วก็ประกันการเดินทางอันนี้เฉพาะวีซ่าเชงเก้นครับ ก็ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วมีข้อสงสัยใดๆก็คอมเมนต์ที่ใต้วิดีโอได้เลย หรือเช็คดูได้ใน gonoguide.com/visa ตามหน้าจอหรือดูลิงก์ใต้วิดีโอนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ